สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ครัวเจ๊เล็กมานำเสนอ เบอร์เกอร์ลาบหมูทอด เป็นเมนูสไตล์อีสานผสมฝรั่งอร่อยแซ่บๆนะคะ ใครๆก็ทำได้ง่ายๆและอร่อยด้วย ส่วนประกอบของเมนูมีดังนี้นะคะ เนื้อไก่สดพริกแห้ง หอมแดง ข้าวเหนียว ผงรสดีรสลาบ ชูรส ต้นหอม ผักชีฝรั่ง แตงกวา ถั่วฝักยาว สะระแหน่ มีน้ำมันองุ่นเอาไว้ทอด และเกล็ดขนมปัง และแป้งข้าวโพด หั่นไก่เป็นชิ้นแล้วก็สับให้ละเอียด ยิ่งละเอียดยิ่งอร่อย รสชาติจะได้เข้าเนื้อ จะได้ไก่สับแบบนี้นะคะ แล้วเรามาเตรียมผักกันนะคะ เด็ดไฟสะระแหน่ ซอยต้นหอมให้ละเอียด ซอยผักชีฝรั่งให้ละเอียด เทไก่ลงไปในส่วนผสมที่เราเตรียมไว้ อย่าลืมซอยหอมและใส่หอมนะคะ เทผงรสดีรสลาบลงไปหมดซองเลยนะคะ ไก่ 200 กรัมนะคะ เทเกล็ดขนมปังใส่ลงไปเพื่อความกรอบอร่อย ใส่แป้งข้าวโพดเพื่อความเหนียว ไก่จะได้เกาะตัวกัน นวดคลุกเคล้าให้เข้ากันจะได้เป็นเนื้อเดียวกัน ติดเตา ตั้งไฟ เตรียมน้ำมันเท ให้กระทะร้อน แล้วเราก็มาเตรียมทอดกันนะคะ พอน้ำมันร้อนเราก็เตรียมลาบที่เราปั้นไว้ เอามาทอดให้เหลืองๆ ไฟกลางๆนะคะ เดี๋ยวมันจะไหม้ เมื่อเหลืองสุกพอดีเราก็กลับด้านขึ้น เหลืองสวยน่ากินไหมคะ เมนูง่ายๆ อร่อยอร่อยค่ะ สวยเหลืองน่ากินจังเลย กลิ่นก็หอมหอมเย้ายวนจริงๆเลย เมื่อลาบทอดเสร็จแล้วเรามาปั้นข้าวเหนียวกันนะคะ ปั้นกลมๆ เมื่อข้าวเหนียวเรียบร้อยลาบเรียบร้อยก็เอามาประกบกันนะคะ จัดวางให้สวยงามแล้วเราจะเพิ่มเครื่องเคียงแตงกวา ถั่วฝักยาวอะไรที่เราชอบก็จัดมาเลยค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะใครๆก็ทำได้นะคะ เป็นไงคะอร่อยไหมคะ อร่อยสุดยอดเลยค่ะ สามารถหาซื้อของใช้เครื่องครัวที่ร้านฉัตรแก้วตลาดศาลาน้ำเย็นนะคะ 5 ทุ่มถึงเที่ยงวันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามช่องเจ๊เล็กนะคะ